เราระแวงนะครับ นำเพลงลุงป้าแตนมาป้าแตนร้องนะครับขออ้ายได้บอนะครับ แต่ว่าช่องเนี่ยมันเป็นรูปเดิมของลุงป้า ตั้งแต่ลุงป้าใส่ลุงเนี่ยจะใส่สูทสีฟ้า ป้าแตนจะใส่เสื้อลาย สีแบบออกแดงๆนะครับ ซึ่งรูปนี้มันเคยเป็นรูปตั้งแต่ถูกลบไปนะครับแล้วก็ ชื่อใหม่ว่าลุงพลป้าแตนมิวสิกมีคนติดตามแค่30คนนะครับและผมยังไม่กดติดตามผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย นะครับซึ่งผมจะเปิดเพลงนี้นะครับ บ่อยๆนะครับ แล้ว ปัญหาคือทำไมบอกว่าเพลงนี้เมื่อ2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว โอ้ ใช่ลุงป้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมีคนคอมเมนต์อยู่4คนนะครับมีคนคอมเมนต์อยู่4คน นะครับ มีคนคอมเมนต์อยู่4คน ก็เลย ถ้าเป็นของลุงป้าเราจะได้กดติดตามฮะถ้าเป็นของลุงป้าเราจะกดติดตาม แล้วผมก็เลยไม่กล้ากดติดตามนะฮะผมก็เลยไม่กล้ากดติดตามนะครับ มันแย้งก็คือ มีคนดู465ครั้ง ในเวลา2 ปีที่ลงคลิปเนี่ย มันไม่น่าเชื่อหรอกถ้าลุงป้าคนดูต้องถล่มทลายนะครับต้องเป็นแสนนะฮะ2 ปีต้องเป็นแสนนะครับทำไมเพิ่งดู400กว่าคนนะครับมีคน กดไลค์แค่15คน มีคนกดติดตามแค่30คน ทั้งที่เพลงนี้บอกว่า2 ปีที่แล้ว อันนี้ผมเริ่มงงนะฮะ ไม่เคยได้ยินช่องนี้นะฮะเอาเลยผมจะให้ดูนะผมจะให้ดู เนี่ย เห็นไหม มันเป็นชุดลุงป้าที่เคยหายไปกับเคยปิดไปแล้วเอาเพลงลุงป้ามาลง แล้วคำว่าลุงป้า ลุงพลป้าแตนมิวสิก เนี่ย2 ปีฮะ2 ปีอ่ะ2 ปีมีคนกดติดตาม30คนเหรอ2 ปีมีคนกดไลค์15คนเหรอ2 ปีทำไมมีคนดูแค่400นะครับ คือผมปกติผมจะเปิดเพลงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ สลับกันไปทีนี้ผมก็เลยมากดอ้าว ทำไมมีคำว่าลุงป้าผมก็เลยอยากดูว่า เพลงที่ผมเปิดบ่อยๆผมไม่เคยดูว่ามันอยู่ช่องไหน ผมก็เลยมาดูอ้าวเป็น ลุงพลป้าแตนมิวสิก 2 ปีเห็นไหมครับ2 ปีเลยนะ แต่คุณดู400ผมจะไม่กดติดตาม มีคนติดตามอยู่30คนมีคนกดไลค์15คนผมเลยแปลกใจใช่ของลุงป้าหรือไม่นะครับใช่ของลุงป้าหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่ต้อง ใครจะบอกได้นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงของใครมีลิขสิทธิ์ เห็นแล้วนะฮะผมก็เลยเอะใจอ่ะ ทำไมผมไม่ได้กดติดตามนะครับแต่ถ้าเป็นลุงป้าจริงๆทำไมลุงป้าไม่บอกว่าช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ นะฮะยังไงก็ใครรู้ช่วยแถลงไขหน่อยนะครับ เพราะว่าเราถ้าเป็นของลุงป้าจริงๆเราอยากสนับสนุนไง นะฮะ งงแล้วนะฮะอ่ะต่อมานะฮะ <laughs> มันเจออะไรที่แปลกๆนะตอนนี้พวกเราก็คือเรา กลัวหมดว่าใครจะแอบอ้างลุงป้าไงฮะ แต่มันเป็นเพลงของลุงของป้าร้องนะครับ เป็นเพลงของป้าร้องนะครับ ต่อมาฮะขอบคุณมากครับ ผมที่ผมขึ้นไวตรงนี้นะฮะอาจจะชนหลายท่านนะครับเพราะว่า 4 ทุ่มเป็นต้นไปผมต้องไปรับภรรยานะครับ ไปดึกๆเลยนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยคือช่วงนี้ ภรรยาผมจะต้องเข้าบ่ายหลายวันเลย เมื่อเข้าบ่ายหลายวัน กลายเป็นว่า 4 ทุ่มครึ่งผมต้องไปดังนั้นถ้า 4 ทุ่มครึ่งผมก็ไลฟ์ไม่ได้ก็จะกลับมามันคง อาจจะเที่ยงคืนเนี่ยนะ ผมก็เลยขออนุญาตนะครับใช้สิทธิ์ในการไลฟ์ช่วงนี้นะครับส่วนคนไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับไม่รู้เป็นไร <laughs> มาเจอแบบนี้นะ ผมก็ลองมาใช้แนวนอนนะครับเพราะว่า ผมใช้แนวตั้งหลายวันนะครับ ก็สรุปนะครับผมทดสอบแล้วครับแนวตั้ง มีคิว มียอดวิวเยอะแต่ไม่ได้เงินนะครับเงินมันจะได้หลังจากเราลง ถ้ามีคนมาดูซ้ำมันก็จะเริ่มได้เห็น โฆษณา แต่ขนาดไลฟ์ไม่มีโฆษณา แต่ได้ยอดวิวนะครับเมื่อกี้เห็น น้อง แอดนางฟ้าได้บอกแล้วนะเราจะได้เข้าใจมากขึ้นเมื่อไหร่ที่เราอยากให้มีคนมองเห็นเยอะๆเอาแต่วิวนะฮะเราก็แนวตั้งได้เลยนะฮะ ดังนั้นมันจะเหมาะกับคนมาใหม่นะ แนวตั้งมันจะเหมาะกับคนที่กำลัง ต้องการวิวอ่ะผมไม่แน่ใจว่า คนดูเยอะเนี่ยมันจะทำให้ชั่วโมงคนดูเนี่ยมันบวกไปด้วยไหม ถ้าคนตั้งใหม่เปิดช่องใหม่ต้องทำอย่างนี้นะแต่ไม่ได้เงิน <laughs> นะไม่ได้เงิน นะ ทดสอบไปเรื่อยๆครับทดสอบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็เลยอ่ะนะครับ เอาเงินไว้ก่อนแล้วกันนะครับค่อย เอาเงินไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้กี่บาท10 บาท20 บาทก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขยับมา แนวนอนนะครับ แต่ถ้าแนวตั้งผมขึ้นเมื่อไหร่เป็นไง 14,000 15,000 20,000 18,000โอ้โห ยอดวิวมันจะขึ้นบอกนะครับ <coughs> ตอนนี้โปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือนะครับ แอตติกกี้ของเรานะครับตอนนี้มีคนกด sub มาแล้ว190 sub นะครับผมนะ จริงๆ10 คนเนี่ยเหลือ10 คนจะถึง200นี่ได้ไหมเนี่ยคืนนี้10 คนจะถึง200ได้ไหมเนี่ยนะครับ นะฮะลองดูเนาะ ใน67 คนใครยังไม่กดติดตาม ช่องแอตติกกี้ครับเนี่ยผมจะขึ้นให้นะ ของแอตติกกี้นะครับ10 คนเองครับ10 คน ขอน้อยๆ10 คนนะถึง200นะถึง200นะ คืออาจารย์ก็อยากสนับสนุนนะครับ น้องๆนะครับ สวัสดีครับแอตติกกี้มาพอดีนะครับก็10 คนเองครับ200นะ ช่วงนี้ คนน้อยนะค่อยๆประหยัด <laughs> นะ อาจารย์เอาไปว่าอาจารย์ขึ้นทุกครั้งจะต้องนะให้แอตติกกี้ถึง จะกี่คนก็อยากให้สามารถ แอตติกกี้ไลฟ์สดได้ยังฮะแอตติกกี้ไลฟ์สดได้ใช่ไหมฮะ หรือใช้โปรแกรม นะมันจะมีการเห็นได้เยอะขึ้น ถ้าแอตติกกี้ไลฟ์สดให้ทำแนวนอนให้แนวตั้งนะแนวตั้ง ถ้าอยากให้คนดูเยอะแนวตั้งแต่ไม่ได้เงินนะครับ ในขณะไลฟ์นี่มันไม่ได้เงินเลยนะครับ เวลาเราลงไลฟ์ปุ๊บ ค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าอยาก แนวนอนก็ ถ้าเราเป็นคนที่FC ดูประจำอยู่แล้วเนี่ยเยอะๆ ก็ไม่เป็นไรครับแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ดีนะครับ ถ้าแนวตั้งยิ่งได้เยอะ นะครับเพราะว่า FC จะมาดูอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นฝากนะครับ10 คนเองนะฮะ ช่วยแอตติกกี้ด้วยนะครับ10 คนเนาะ10 คนเองให้ยังถึง200ให้ได้เนาะ เพิ่มมาแล้ว1 คน 191 <laughs> แล้วนะตอนนี้ แอตติกกี้เจอไป191 sub นะครับนะฮะ เรามาพูดกันนะฮะ ผมมีคำถามเมื่อกี้นะครับใครที่มาทีหลังนะ คือผมเปิดเพลงของ ผมเปิดเพลงของขออ้ายได้บ่ นะครับ แต่ช่องที่เอาเพลงมาลงชื่อว่า ลุงพลป้าแตนมิวสิก ตัวผมเองกับยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ ช่องนี้กำลังมีคนกดติดตาม30คน และเพลงนี้มีคนกดไลค์อยู่15คน ที่แปลกใจก็คือ ข้างล่างที่มันเป็นการอธิบาย ของคลิปวิดีโอเนี่ย มันบอกว่ามีคนดูทั้งหมด465ครั้ง แต่โพสต์เมื่อ2021ก็คือโพสต์เมื่อ2ปีที่แล้ว ผมก็เลยแล้วก็รูปที่ใช้เนี่ยเป็นรูปที่สมัย ที่ลุงป้า ใช้ช่องเดิมลุงป้าแตนแฟมิลี่น่ะที่ถูกล็อกที่ถูกลบออกนะฮะ ก็เลยฝากความสงสัยว่าท่านเคยได้ยินช่องว่าลุงพลป้าแตนมิวสิกไหม ลุงพลป้าแตนรู้ยังว่าเพลงนี้ที่เอามาลงลุงพล ขออ้ายได้บอเนี่ยป้าแตนมี ป้าแตนร้องจริงเนี่ยใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ แบบนี้นะครับก็เลยเอาให้เห็นอยู่เมื่อกี้นะคือถ้าเป็นของลุงพลป้าแตนพวกเรายังไงก็จะต้องกดติดตามถ้ามันไม่ใช่เราก็ มีความระแวงมากขึ้นนะครับ ที่จะมาหาผลประโยชน์หรือเปล่านะครับนะก็ฝากเป็นช่วยกัน ถามไปเรื่อยๆเนาะนะครับ <laughs> นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมมาขึ้นช่วงนี้ต้องขออภัยนะเพราะว่า ภรรยาผมเข้าดึกทุกวัน ดังนั้นฝาก นะครับพวกแอดมินพวกเราทั้งหมดนะครับถ้าจะขึ้น จาก 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะครับขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะออกไปข้างนอกนะครับดังนั้นผมก็จะใช้ พื้นที่นี้อาจจะไม่คุ้นเคยอีกครั้งนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้57ท่านนะครับขอบคุณมากครับเรามาพูดกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา คำถามของผมก็คือการใช้วิจารณญาณ ของพวกเราเนี่ยเพื่อติดตามเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย นะครับซึ่งเราใช้มานับตั้งแต่ลุงป้า เราจะมองสังคมและเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไร นะครับ อย่าลืมนะครับว่าโดยมาก ถ้าเกิดขึ้นในสังคมจะมีผู้เสียหายกับผู้เสียหายใช่ไหมฮะ แล้วก็ผู้ถูกร้องเรียนหรือผู้ที่ถูกมองว่าเป็นคนกระทำผิดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เสมอ อย่างที่คดี ป้ากบ ถูก จรชน5คนเนี่ย นะครับ ฆ่าอย่างไร้ความปราณี นะครับ แล้วก็ ต้นน้ำให้สามีของลุงเนี่ยของป้าสามีของลุงสามีของป้าจะเป็นคนฆ่าเพื่อจะปิดจ็อบ อย่างรวดเร็วทันใจ นะครับแต่เรื่องมันแดงก่อน นะครับ ดังนั้น ต่อมาคือเรื่องล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่อง นักร้องครับ อะไรนะสีจ๋าสีจ๋าและพวก ล่าสุดนี่นะครับ เอาอีกแล้วครับมันก็จะมีเรื่อง เจ้าหน้าที่กับผู้ถูกจับ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ผมก็เลยอยากถามว่าหลังจากนี้ไปเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตเราจะ ใช้วิจารณญาณอย่างไร เมื่อเราผ่านคดีของน้องผลไม้และลุงป้ามาแล้วเนี่ย มีคดีเดียวมั้งครับโดยน้อยมากครับที่เราจะเห็น ตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีสองคดีที่มันทำให้เราเห็นตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือเรื่องของลุง ช่างกับ ลุงเปียกเนี่ยมีสองลุงเนี่ยมันทำให้เราตาสว่างมันเกิดลักษณะเดียวกันที่เราถูกมองนะฮะเราใช้วิจารณญาณว่า เช่นลุงทั้งสองเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรม มันก็ตีขนานมาเลย ตีขนานมาเลย นะครับ เนื่องจากว่าเรื่องของลุงเปียกนี่มันจบไวจนเรายังไม่ใช้วิจารณญาณอะไรมากมายนัก มันก็จบไวไง <laughs> จริงไหมฮะ สมมติว่าเรื่องมันไม่จบไวสมมติว่าไม่มีภาพวงจรปิดนะ สมมติว่ามีคนไปเอาวงจรปิดแล้วทำลายไปก่อน ทีนี้เราจะใช้วิจารณญาณยังไงถ้าลุงเปียกยังติดคุกอยู่ แล้วก็อ้างว่ามีจุดเลือดอยู่ในขากางเกง2จุดเนี่ยกำลังนำไป ตรวจสอบอยู่ ถ้าตรวจสอบมาแล้วบอกว่ามันเป็นเลือดของคนตายแหละ มันก็จะ เราจะใช้วิจารณญาณยังไงแล้วเราจะด่าลุงเปียกเลยไหม เราจะด่าลุงเปียกแล้วก็เราจะเห็นคล้อยตามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ นี่คือเรื่องอันตรายหลังจากนี้นะครับ ใช้วิจารณญาณเนี่ยมันอันตรายสูงมาก มีเรื่องลุงสองลุงมาเนี่ย ลุงสองลุงเนี่ยเราใช้วิจารณญาณว่าเขาเป็นแพะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ แล้วตลอดไปถ้ามันมีเรื่องแบบนี้ มันก็จะต้องมีสองฝ่าย นะฝ่ายผู้สูญเสียฝ่ายผู้เสียหาย ฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็มีฝ่ายผู้ถูกบอกว่าเป็นคน น่าสงสัยหรือเป็นคนผิด นะ ส่วนเรื่องล่าสุดนะก็คือ นักร้องครับ กลับมาเธอสีนี้ไปด้วยกัน ตอนนี้ได้ข่าวว่าแกหายไปเลย บ้านปิด บ้านปิด ตอนนี้มันก็มีเรื่องสองเรื่องครับ กรณี สีจ๋านี่นะก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้เสียหาย มันมีคำถามมากมายใน สีจ๋านี่นะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับหลักฐานที่แน่นหนามาก และผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านครับ คืออธิบดีกรมข้าวครับ ยอมรับว่าผมก็เพิ่งเคยได้ยิน ว่า มีตำแหน่งนี้ด้วยอธิบดีกรมข้าว นะครับ โอ้ผมก็เพิ่งได้ยินนะสาบาน <laughs> นะ เนื่องจากอธิบดีเนี่ยไม่ธรรมดาครับ อธิบดีไม่ธรรมดาครับ โอ้โหนะครับ เรียกว่า คนอย่างท่านเนี่ย ถูกคือการร้องเรียนเนี่ย เราจับประเด็นได้อย่างการร้องเรียนเขาจะร้องในเรื่องที่มันดูยากสับสนวุ่นวายมันเช่นการเรื่องข้าวเนี่ยมันมี กว้างขวางมากถ้าไปบอกว่าทุจริตอย่างเงี้ยมันก็จะงงว่าทุจริตตรงไหนวะดังนั้นสังคมเองเวลาเราฟังเรื่องแบบนี้ เรายิ่งงงอ่ะมันจะไปทุจริตตรงไหน นะครับ มันก็เลยมีเรื่องว่า อ้าว ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ผิด ทำไมต้องทยอยจ่ายเงิน แบบนี้นะแบบนี้นะครับก็มีคนเริ่มคิดว่าธุรกิจ ทุจริตจริงหรือเปล่านะครับ ส่วน ล่าสุดนี้นะครับมีการปล่อยคลิปแล้วนะครับมีการปล่อยคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปคำพูด นะครับคลิปคำพูดท่านคงได้ยินแล้วนะผมฟังมาหมดแล้ว นะครับแม้การเอามาเขายังดัดเสียงอยู่แต่ให้ดูช่องไฟในการพูดทักษะ วิธีการพูดมันจะคุ้นคุ้นหูนิดนึงแต่เขาดัดเสียงอยู่ หลักฐานเพียบเลย ทั้งจอจานและทั้งสอฤาษี เพราะว่าที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีเขามีหมดเลย โทรมาอย่างนั้นอย่างนี้มีหมดเลย ดังนั้นเรื่องนี้มันต้องวางแผนรุนแรงมากหมายความว่า มันจะต้องใช้เวลา ที่จะเก็บหลักฐานนานมากเพราะว่า มันเป็นคนที่ มีชื่อเสียงในสังคม นะครับ แล้วก็เขาก็เอาเรื่องต่างๆที่เคยร้องเรียนมาทั้งหมด แล้วถ้ามันเคยเกิดแบบนี้ขึ้น ทุกคนถ้าเคยเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วไม่พยายามที่จะ ซ้อนแผนไว้ สมมตินะถ้าไม่พยายามซ้อนแผนไว้ถ้าสมมติว่ามันมีการจ่ายแบบนี้จริงๆมีการเรียกแบบนี้จริงๆแสดงว่าทุกคดีเนี่ย ทุจริตจริงหรือไม่ จึงไม่มีการพยายามที่จะ วางแผนเพื่อให้เกิดหลักฐานที่แน่นหนาขึ้นเพราะเขาร้องเรียนหมดเลยแสดงว่าร้องเรียนมาเนี่ยจริงหรือไม่จริง มีการจ่ายแบบนี้จริงหรือไม่ นะครับ ซึ่งครั้งนี้ครับตำรวจเขาแน่นหนามากครับ เขา ซึ่งตำรวจเขาแถลงแล้วว่า เจ้าตัวยอมรับว่า อาจจะมีคนเอาเงินมาให้ นะครับ พอตำรวจเขาชาร์จปุ๊บตำรวจเขาก็งงเขาตำรวจก็เห็นว่ามีคนวิ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เลยตามไป แล้ว ก็จะหาเงินว่าเงินเนี่ยที่อยู่ในที่ไว้เนี่ยมันไม่อยู่แล้วเนี่ย เจ้าตัวก็เลยพาไปว่าเอาเงินทิ้งไว้ตรงนี้ โอ้โห นะปัญหาคือเมีย เป็นคนเอาไปทิ้งก็เลยมีคำถามว่าถ้าเมียเอาไปทิ้งเนี่ยเมียมีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือไม่ โอ้โหนะไปกันใหญ่เลยนะครับ นะ เวลานี้เราก็ชั่งใจนะครับเราก็ให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าเราผ่านเรื่องเจ็บปวดมามากแล้ว นะครับ ดังนั้นถ้าตำรวจมีหลักฐานอะไรชัดเจนเนี่ย นะครับเราก็ต้องดูหลักฐาน นะตอนนี้มีการเปิดเสียงพูดชัดเจนหมดเลยนะ ว่าเวลาเกิดเรื่องนี้มันจะมีตำรวจกับ ผู้ที่ถูกจับเนี่ยเราจะต้องมาชั่งใจ หลายคนอาจจะชื่นชอบ นักร้องคนนี้อยู่เป็นทุนก็ได้นะครับ ก็อาจจะ ไม่เชื่อว่าแกเป็นคนอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเราจะใช้วิจารณญาณอย่างไรในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่ยังจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะแบบนี้ในสังคมเสมอ เราต้องใช้ภูมิปัญญาเราอย่างไรในการมอง เราเจอทั้งสองแบบเจอทั้ง จะเป็นแพะเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน เช่นลุงเปียกเนี่ยสำคัญลุงเปียกเนี่ยคือถ้าบอกว่าเป็นแพะตอนนี้ให้ยกคดีลุงเปียกอย่างเดียวนะครับ ส่วนลุงป้าเรายังต่อสู้ต่ออยู่นะครับเราก็จะไม่พูดเรื่องนี้นะครับเอาเป็นว่าคดีลุงเปียกเนี่ยกับคดีลุงช่างเนี่ยเรามีวิจารณญาณไปในทางเดียวกัน นะครับนะฮะ โอ้นะทักทายครับ <laughs> นะ ทุกคนอาจจะงงนะว่าอาจารย์มาขึ้นตอนนี้ได้ยังไงเนื่องจากว่า เกี่ยวข้องกับ ภรรยาที่เข้าดึกหลายวันนะครับ ถ้าผมจะต้องออกไปรับตอน 4 ทุ่มครึ่ง ผมก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับ ถ้าจะกลับมาก็จะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนก็อาจจะไลฟ์ไม่ได้อีกนะครับดังนั้นผมขออนุญาตมาช่องแคบๆตรงนี้นะครับซึ่ง FC อาจจะรอดูผม 4 ทุ่มอยู่ก็ได้นะครับหรือช่วงนี้ท่านอาจจะติดผู้อื่นอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะต้องขอบคุณมากๆนะฮะ คนแก่สิครับคุณสากลฮะคุณสวัยขอบคุณมากนะครับท่านที่มีชื่ออยู่ตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้จะ พูดยังไงเนาะคือท่าน สนับสนุนผมมากนะครับ คือถูกเตือนก็มาในทันใดโดยไม่เลือกเวลานะครับต้องขอบคุณมากๆครับ เราต้องผ่านไปให้ได้นะ แอตติกี้ครับฝากแอตติกี้ด้วยนะให้ถึง200ได้ไหมผมขอร้องเลยนะใครเนื่องจากว่ามันมี80กว่าคนไง ผมเชื่อว่าทุกคนคงกดแล้วนะฮะ ตอนนี้193นะครับ เหลือ7คนนะฮะ200ให้กับน้องแอตติกี้ด้วยนะครับนะ200ให้200 sub นะครับไปทีละหน่อยเนาะค่อยๆก้าวเดินนะครับ คุณเครือวันครับสีครับคุณศักกลนะฮะ คนแก่คนคุณสวัย ATM นะครับ คุณตะวันนะฮะ คุณจตุพรคุณโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากบางครั้งอาจจะมากด มาพิมพ์ทักทายแล้วก็อาจจะไปดูคนที่ท่านชอบก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับมาดูทีหลังก็ได้นะคุณสุดใจคุณเยาวเรศครับคุณธนัทพรคุณทาโร่นะครับ คุณยายปุ๊กกู้ <laughs> พีพีนะฮะคุณยายหนูคุณเบากี้ครับคุณเอ็มเอ็มนะครับผมคุณอินฟินิกนะครับอาจารย์ฟังเสียงคลิป แล้วยังคะนักร้องฟังนะครับฟังแล้ว ประมาณว่าช่องไฟมันใช่แต่ว่า นักข่าวเอามาเขาก็ต้องระวังตัวเองนะครับเขาก็ พยายาม แปลงเสียงอีกนิดหนึ่งแปลงเสียงอีกนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเหมือนมาก ให้เราฟัง เนื่องจากสอเสือเนี่ย สอเสือคลิปที่สองสอเสือเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเสียงท่านไง โหผมก็พูดเพราะแล้วกันนะไม่ค่อยได้ยินเสียงเขา แต่จอจานนี่เราจะคุ้น เราก็ฟังแล้ว มันก็คุ้นๆไง นะครับโอ้ยชัดเจนเลยนะโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นะ รับรองว่ามันมากเรื่องนี้นะครับตอนนี้ผู้ที่ถูกจับหรือเป็นผู้ต้องหานะครับถือว่าเขาเป็นผู้ต้องหาแล้วนะเพราะว่า การรวบรวม หลักฐาน บางอย่างเชื่อได้ว่าเขาเป็นคน ทำจริงๆ ทั้ง3คน ก็ขอหมายศาลจับเรียบร้อยแล้วเขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ แต่เมื่อเขาปฏิเสธ นะครับ ก็แสดงว่าจะมีการต่อสู้ถัดตามกระบวนการต่อไป นะครับ มีการประกันตัวไป 400,000 ผมไม่แน่ว่าประกันเนี่ยประกัน3คน นะที่มีเกี่ยวข้องหรือเปล่า นะครับถ้า3คน 400,000 ก็แสดงว่าทั้ง3ก็ไม่ติดคุก ไม่ได้นอนคุกนะครับก็ถือว่าประกันตัวเรียบร้อยนะครับนะฮะแต่ตอนนี้นักข่าวไม่ว่าจะเป็น น้องติ๊กน้องตุ๊กติ๊กนะเพราะว่าแกเป็นนักข่าวใช่ไหมแกก็แถลงแล้วว่า พี่สีหาย <laughs> พี่สีหายนะ พี่สีหายแล้วหาไม่เจอนะครับนะฮะ ก็ติดตามกันนะฮะนะได้ยินเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงเนาะ ก็เอาเป็นว่าเมื่อเขาปฏิเสธ แต่ ตำรวจบอกมั่นใจมาก มั่นใจมากก็ไป แสดงว่าต้องมีการต่อสู้ในชั้นศาล ทีนี้ก็อยู่ที่ศาลนะศาลเท่านั้นจะตัดสินนะครับแต่นั้นต่อให้เราได้ยินเสียงได้ยินอะไรปุ๊บเราก็ ตัดสินในใจเราได้นะครับ แต่ถ้าเราจะไปบอกเขาว่าเป็นคนอันนี้ก็มันจะเกิดการ ต้องระวังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก เพราะว่าเรา